ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับวันนี้จะมาพูดถึงวิธีการ Solo Portal กันนะครับก็เป็น Frozen Portal ตัวนี้นั่นเองเนาะ ใน tier แต่ละ tier เนี่ยก็จะมีความยากต่างกันนะครับยิ่ง tier สูงจะทำให้ความยากของด่านเนี่ยยากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ประมาณว่าเลือดมันเพิ่มขึ้นเนาะประมาณนี้นะครับ ก็สิ่งแรกนะครับให้เราดูที่ Challenge ก่อนนะครับก็คือเจ้าตัวอักษรสีม่วงตัวนี้นะครับ ถ้า tier 5ขึ้นไปแล้วเป็น High Cost ห้ามไปคนเดียวนะครับก็แต่ถ้าใครมี unique ก็ไปคนเดียวก็ได้นะครับ ถ้าใครคิดว่าผ่านนะครับมันมีโอกาสให้เราลองอยู่เนาะ นี่เลยนะครับแต่วันนี้พี่จะพูดถึงกรณีที่ไม่มี unique แล้วก็การเลือกตัวไปเล่นด้วยนั่นเองนะครับก็สำหรับคนที่ไม่มี unique นะครับดูยังไงว่าเราจะเล่นผ่านนะครับหรือว่าเราต้องเอาตัวอะไรไปบ้างอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงกันแล้วกันนะครับน่าจะเข้าใจกันง่ายหน่อยนิดนึงหรือเปล่านะครับก็มาเริ่มต้นที่เรื่องตัวละครนะครับสิ่งแรกเลยนะครับที่พี่ให้แนะนำให้เอาไปเนี่ยก็จะมี3อย่างเรียกเป็น3อย่างแล้วกันนะครับแต่ว่ามันมีทั้งหมด4ตัวเนาะก็จะเป็นตัว slow นะครับตัวหยุดเวลาแล้วก็เป็นตัวฟาร์มเงินนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น base อยู่แล้วนะครับที่คนมีนะไม่ว่าจะไปด่านไหนนะครับ tier อะไรถ้าอยากผ่านชัวร์เอา slow กับหยุดเวลาไปนั่นเองนะครับส่วนตัวเรื่อง damage เนี่ยเดี๋ยวพี่มาพูดถึงตัว damage ด้วยนะครับว่า ควรเอาตัวอะไรไปบ้างนะครับก็พี่จะแบ่งเป็น2อย่างนะครับก็จะมีเป็นตัว late game กับตัวต้นเกมนะครับสำหรับตัวละครที่เป็นสาย damage เนาะ เราจะสังเกตได้ว่าตัวละครบางตัวเนี่ยกว่าจะเก่งต้องอัพหลายขั้นอันนั้นพี่จะเรียกว่าตัว late game นะครับส่วนตัวต้นเกมก็คือวางปุ๊บตีแรงเลยนะครับก็พี่จะยกตัวอย่างเป็นเจ้า Aizen นะครับเป็นเจ้า Puchi แล้วกันนะ Puchi อันนี้ร่าง2นะครับร่าง2พี่ไปสุ่มได้ DY มาส่วนร่าง3ก็ได้ DY มาเหมือนกันนะครับยังไม่ได้ unique สักทีนะอันนี้ก็คือ roll ฟรีนะครับเดี๋ยวบนยาวช่างมันก่อนละกันเนาะ แล้วสังเกตได้ว่า base damage ตัวต้นเกมนะครับที่เล่นได้เอาเป็นว่าที่เล่นได้แล้วกันบางตัวมันก็เก่งทั้งเกมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวไหนเก่งทั้งเกมบ้างเนาะ ก็อย่างแรกนะครับก็จะเป็นให้เราดูสังเกตเรื่อง base damage มันเนาะอย่างแรกเลยก็แนะนำนะครับพี่แนะนำก่อน อื่นเลยก็คือการอัพเลเวลตัวละครให้ครบ100นั่นเองนะครับถ้าเรามีตัวไหนก็อัพไปนะครับถ้าใครไม่มีตัวเก่งๆก็โกโจก็เล่นได้นะครับโกโจก็ต้นเกมเล่นได้นะเล่นได้เหมือนกันนะครับแล้วพี่คิดว่ามันก็เก่งทั้งเกมเหมือนกันนะแต่กว่าจะเก่งจริงๆเนี่ยต้องเลยขั้น Full LE ไปก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะตัวต้นเกมพี่จะแบ่งประมาณ2อย่างแล้วกันนะครับเป็นตัวต้นเกมที่ต้นเกมจริงกับตัวต้นเกมที่เล่นกลางเกมได้นะครับหรือว่าช่วง wave 6 wave 7 wave 8อะไรประมาณนี้ได้นะครับมันก็จะเป็นช่วงกลางเกมแล้วแม่งเหมือน ROV เลยนะครับต้นเกมกลางเกม late game อะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ก็ตัวแรกนะครับที่พี่จะพูดถึงก็คือแอสตานะครับที่มันเก่งกลางๆนะครับเกือบจะไป late game ได้แต่ late game ก็ไม่ดีเท่าตัวอื่น นี่เลยนะครับถามว่าทำไมนะครับ เป็นตัวที่มี base damage ดีมากนะครับ ก็คือ 5,000 วางปุ๊บ 5,000 เลย แล้วก็มี relic ให้มันอีกนะครับ ก็จะกินแรงกว่านี้อีก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่มันอัพไปเรื่อยนะครับ การที่เราอัพมันไปเรื่อยๆ โอ้พี่พูดอะไรของพี่วะเนี่ย <laughs> มันก็จะทำให้ตัวละครเนี่ยทำ damage เพิ่มขึ้นนะครับ มันเป็นทุกตัวแหละ แต่ทีนี้แอตตานะครับจะดีตรงที่มัน damage แรงมากนั่นเองนะครับ แต่ข้อเสียคือระยะนะครับ พี่ก็เลยมองว่าเอาตัวอื่นที่ระยะไกลไปน่าจะดีกว่านะ เพราะว่าเรื่องพวกมอนนะครับที่อยู่ในประตูพวกนี้นะครับเลือดแม่งโคตรเยอะนะครับ ถ้าเกิน tier 5 tier 6ไปแล้วก็ ถ้ามันเป็นอะไรที่มันแบบ เป็น challenge พวก fast enemy ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ไปคนเดียวนะครับ ก็ไปสัก2คนอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วน Shield Enemy กับ Legend Enemy นะครับ พี่แนะนำเป็นไปคนเดียวก็ได้นะครับ ลองไปเล่นดูเนาะ แต่ว่าตัวปลดโล่เราต้องมีนะครับประมาณนี้เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น อันนี้สำหรับตัวต้นเกมกลางเกมนะครับ บอกไว้ก่อนเลยก็คือ aizen นะครับ ก็ถามว่าทำไม aizen ถึงไม่ใช่ตัว late นะครับ เพราะว่า aizen เนี่ยถ้าจะอัพขั้นท้ายมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถึงมันจะตีแอร์นะครับ แต่จริงมันก็กลางๆนะครับ ระยะมันก็ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าใครมี unique ก็จัดเต็มที่ได้เลยเนาะสำหรับตัว unique ก็เก่งทุกตัวอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Jotaro อันนี้เผื่อใครอยากรู้ว่าเอ้ยพี่ผมเอาไปเล่นได้ไหมเอาไปเล่นได้แต่ว่าระยะไม่ดีเลยนะครับ เห็นไหมเราเห็นมันเรื่องระยะเนาะ Puchi เนี่ยพี่แนะนำให้เราทำ2ร่างไว้นะครับ จะเป็นร่าง2กับร่าง3นั่นเองเนาะ ก็ใครอยากได้ตัวเก่งก็ลองหาดูนะครับนี่ Puchi นะ2ร่างเลยนะครับแล้วมาให้ทำ2ร่างนะ นี่เลยเพราะว่าไอ้ Puchi ร่าง3เนี่ยรับต้นเกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถึงมันจะตีเร็วก็เถอะนะ แต่ก็เล่นได้นะครับ ต้นเกมเล่นได้เลย เพราะว่าระยะมันไม่ต่างกันมากนะครับ เห็นไหม27.2 กับ 27.7 นะครับ แค่ห่างกันเรื่อง damage เนาะ แต่จากที่พี่ดูนะครับ เรื่องวิธีการโจมตีเนี่ย DPS มันจะไม่ต่างกันขนาดนั้นเนาะแต่ค่าอัพพอจะอัพให้มันตีแรงๆก็นั่นแหละครับ เราจะเห็นได้ว่าถ้ามันตีไม่แรงนะครับ ใครที่เล่นมาบ่อยๆ เราจะสังเกตมาเอ็มพวกมอนที่มันมีหลอดเลือด2หลอดเนาะที่เป็นสีเหลืองนะครับ ถ้ามันตีไม่แรง แล้วเราไปตีจังหวะที่ไอ้หลอดเลือดเหลืองๆเนี่ยมันเหลือประมาณ 1 มันก็จะบล็อก damage ทั้งหมดของเราไป เราก็จะทำ damage ได้แค่1เนาะ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับ มาต่อกันที่ตัว late game นะครับ ตัว late game ก็จะเป็น Puchi อย่างแรกเลยนะครับ Puchi ร่าง Heaven นะ ถามว่าทำไมถึง late นะครับ เพราะว่าในช่วงขั้นท้ายๆนะครับโคตรเก่งนะครับตีเร็วตีแรงนั่นเองนะครับ ก็ส่วนมากก็พี่จะแนะนำประมาณนี้เนาะเผื่อใครงงๆนะครับ ก็สรุปง่ายๆนะครับ ก็คือการที่เราจะพกตัวไปเนี่ย มันจะมีตัวบางตัวที่เล่นต้นเกมไม่ได้ ไม่ค่อยได้นะครับ ถามว่าได้ไหมได้นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้สำหรับการโซโล่นะครับ แต่ถ้าใครมีเพื่อนไปด้วยก็ เอาตัวอะไรไปก็ได้นะครับ ขอแค่คุยกันเนาะ ยามีเล่นได้นะครับ อันนี้บอกไว้เลยว่ายามีเล่นได้เหมือนกันนะ บางด่านนะครับ ปู่ยามะก็เล่นได้นะครับ ปู่ยามะพี่จัดให้เป็นตัว กลางกับ late แล้วกันนะครับต้นมันก็เล่นได้นะแต่ว่าช่วงอัพขั้น Full AOE มันมีราคาในระดับหนึ่งเลยนะครับประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือที่เห็น damage เยอะเพราะว่ามีไอ้ part นี้นะครับไม่ใช่ part สิเป็น curse นะฮะcurse เพิ่ม damage 7%นั่นเองนะโอเคนะครับสำหรับ curse ทุกตัวพี่แนะนำให้ลด damage แล้วไปเพิ่มระยะแทนนะครับทุกตัวเลยนะ ยกเว้นไอ้พวกเมลเอ็มอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปหามันนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องตัวละครนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของ Portal นะครับว่า โหมดไหนไม่ควรไปเล่นนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับก็ถ้า tier แต่ละ tier มันต่างกันพี่จะพูดยังไงให้เข้าใจง่ายๆดีก็คือ tier แต่ละ tier เนี่ยจะมีความยากต่างกันก็อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วเนาะแล้วก็พอเราต้องดูที่ tier ว่าเอ้ยสมมุตินี่ tier 8 tier 9เอ้ยแม่งเราต้องไปดู challenge อีกนะครับอ่ะก็ challenge ก็คือตรงนี้นะครับนี่ที่เป็นตัวอักษรสีชมพูเลยนะครับถ้าจำไม่ผิดจะมีเป็น Legend Enemy ก็คืออันนี้นะครับ Fast Enemy Shield Enemy แล้วก็เป็น ตัวอะไรวะ พี่ลืมชื่อพวก High Cost นะครับแล้วก็เป็น มีอีกไหมเอ่ยพี่จำไม่ได้แล้วโอ้ มันมีอีกอันหนึ่งไม่ใช่เหรอ Short Range นะครับนี่ใช่พี่ก็ว่าอยู่ นี่นะครับแล้วก็มี นี่ short range ก็คือระยะสั้นลงนะครับระยะสั้นลงนี่ยากในระดับหนึ่งเลยนะแต่ก็เล่นง่ายกว่าทุกอันเลยนะครับถามว่าอันไหนเล่นง่ายสุดคงเป็น Legend Enemy เพราะว่าตอนนี้นะครับเกมได้ทำการปรับตัวละครตัดเลือดให้ตัดได้ 100% แล้วเนาะไม่ว่าจะตีกี่ทีตีกี่ฮิตนะครับก็คือมันจะไม่ฮิวเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าพอเวลาหมดเลือดออกก็ยังฮิวอยู่นะ สำหรับ Legend Enemy เนี่ยจะไปยากช่วง Portal 7 นะครับไม่ก็ Portal 6 Tier 6 เนาะ ก็ส่วนมากพี่จะเลือกเป็น Portal 6 เป็น Portal 7 ไปเลยไม่ได้เลือก tier นะครับ นี่เลยสำหรับ tier ที่ไม่ควรลงคนเดียวนะครับแบบชัวร์ๆเลยก็คือ tier 7 นั่นเองนะครับ tier 6 เราอาจจะพอสู้ได้เราอาจจะพอผ่านได้นะครับแล้วก็ให้เราดู act ด้วยนั่นเองนะครับ act นี่นะครับ act ตัวนี้ว่าด่านนะครับถ้าเป็นด่านหลังๆไม่ควรลงคนเดียวอย่างมากนะครับก็เป็นพวก act 6 act 6เนี่ยจะมีความยากเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะอยู่ tier ไหนก็ตามนะแม่งจะโคตรยากมากๆนะครับสำหรับ tier ไอ act 6นะฮะนี่ก็คือ act ตัวนี้ นี่เลยนะครับอันนี้พี่ลองเป็นโซโล่มาขนาด unique ยังแปะแตกเลยนะพอตัววิ่งมันเลือดเยอะมากนะครับเลือดเป็นแสนเลยนะ <laughs> นี่นะครับแค่ wave แรกๆก็ยิ่งเป็นด่านหลังๆนะครับให้เราดูตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับพี่ลืมพูดเลยก็คือเจ้า act ตรงนี้นั่นเองนะครับว่า act ไหนนะก็สำหรับพี่ act ที่ง่ายๆก็จะเป็น act 1 act 2 act 5นะครับ act 4แม่งจะเป็นตัววิ่งไวเสมอเลยไม่รู้เป็นอะไรนะครับส่วนมากบอสชอบวิ่งไวนะครับหรือว่าพี่คิดเองก็ไม่รู้พี่จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับ <laughs> นี่เลยนะครับถ้าเราสังเกตตัวละครนะครับถ้าเราอยากรู้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับตัวละครในด่านตัวบอสนะครับตัวบอส ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับพี่ลืมใส่ตัวปึ๊บ ให้เรามาดูง่ายๆในที่ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับถ้าใครแบบกลัวตัววิ่งไวก็ลองเช็คนะครับว่าตัวไหนวิ่งไวเนาะอันนี้ก็จะเป็นเจสันนะครับอันนี้ไม่ได้วิ่งไวอันนี้เป็น Act 5ที่วิ่งไวนะครับ Black Rabbit ก็คืออายาโตะนั่นเอง อ่ะก็ประมาณนี้เนาะให้เราลองเช็คดูนะครับยังไม่ได้มาลองเคลียร์ stage ยากเลยช่างมันนะครับ อ่ะนี่เลยสำหรับการเข้า Portal นะครับจริงๆพี่ก็อยากให้ไปดูโอนะดูโอเล่นง่ายกว่านะครับแบ่งหน้าที่กันนะครับแบ่งหน้าที่กันตอนนี้มีตัวกด skill หลายตัวมากนะครับก็ใครอยากเล่นอะไรก็ลองถามเพื่อนดูว่าเอ้ยเพื่อนมีตัวไหนบ้างนะครับอ่ะก็ถ้าใครมี Puchi ก็แนะนำให้เอา Puchi ไปนะครับเพราะ Puchi เนี่ยในร่างท้ายนะครับในร่างท้ายเดี๋ยวคนลืมนะครับก็มันจะสามารถกด skill เร่งเวลาครึ่งหนึ่งนะครับก็คือทำให้ตัวละครเราตีเร็วขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็มันไม่ทับกับโกโจด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น2ตัวนี้เนี่ย แบบเป็นตัวที่ combo ได้ดีมากๆนั่นเองเพราะว่าถ้าเรานำ Puchi มาอัพให้มันกด skill ได้นะครับเดี๋ยว Puchi พี่ไปไหนแล้ววะอ่ะนี่นะครับนี่ อัพ Puchi มาให้กด skill ได้อ่ะมันก็จะกดลด 50% ส่วนโกโจเนี่ยระหว่างนั้นก็กดหยุดเวลานะครับอ่ะมันก็ทำให้โกโจเราตีเร็วครึ่งหนึ่งเลยนะครับก็สมมุติว่ามันตีประมาณ5วินะครับในขั้นที่มันยิงเป็นทางตรงนะครับพี่จะสมมุติแล้วกันแต่จำไม่ได้แล้วตีกี่วินะครับมันก็จะเหลือ 2.5 วิจากที่มันหยุดเวลา 8 วิเราควรจะตีได้ประมาณ2ทีนะครับกลายเป็นจะตีได้ทั้งหมดประมาณ 3-4 ทีเลยนะครับอันนี้ก็อยู่แล้วแต่ช่วงเวลาที่เรากดเนาะระยะเวลาในการกดครึ่งของมันเนี่ยกดหารครึ่งเรื่อง speed นะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ 10-20 วินะครับพี่ไม่แน่ใจว่ากี่วิเพราะว่าไม่ค่อยได้นับเลยนะครับก็เน้นให้มันกดได้พอเนาะอ่ะส่วนหยุดเวลา 8 วินะครับหยุดเวลา 8 วิเนาะส่วน DO นะครับ DO ที่เป็นร่างตัวรับเนี่ยหยุดเวลา 20 วินะครับเวอร์ไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็ตัวที่อยู่ใน wave นั้นๆก็จะหยุดไปเลยนะครับแล้วก็ wave มันก็จะหยุดไปเลยเหมือนกันเนาะไม่แน่ใจว่า cooldown skill ของเราจะหยุดด้วยหรือเปล่านะครับแต่เหมือนจะไม่นะอ่ะประมาณนี้นะครับพี่คงไม่ได้มาเล่นให้ดูเนาะจริงๆก็มีคลิปที่มันลง portal ระดับยากอยู่แล้วก็เลือดแม่งเวอร์มากนะครับถ้ายังไงพี่อาจจะมาลงแยกให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปลงกันใน stream นะครับนี่เลย อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ลง tier อะไรไม่ไหวนะครับก็ลองมา stream พี่ดูใน stream พี่ดูนะครับเพราะว่าพี่ก็มีแบกอยู่เหมือนกันนะอ่ะประมาณนี้นะครับส่วนนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ก็ดีนะครับใครที่สงสัยตรงไหนสงสัยว่า comp ไหนเล่นได้นะครับอ่ะก็ คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่อาจจะไปตอบหรือว่ามาตอบในคลิปเหมือนเดิมนะครับพี่ชอบตอบในคลิปมากกว่าในคอมเมนต์เพราะว่าบางทีคอมเมนต์แล้วแม่งหายนะประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ